ในหมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบทางภาคเหนือของประเทศไทย ณ ชายขอบป่าสักที่ทอดยาว มีหญิงสาวชื่อแพรไหม เธอเป็นเพียงพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในเมืองกรุง ทำงานหนักหวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่แล้ววันหนึ่ง เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ แพรไหมถูกเรียกเข้าห้องผู้จัดการ ถ้อยคำสุภาพแต่คมกริบดังประกาศสิทธิ์ บริษัทกำลังปรับโครงสร้าง จึงจำเป็นต้องให้คุณพักงาน โลกทั้งใบของแพรไหมดูเหมือนจะถล่มลงตรงหน้า ทุกความฝันพังทลาย ไม่มีงาน ไม่มีความหวัง แพรไหมต้องกลับสู่บ้านเกิดด้วยใจที่บอบช้ำ ทุกค่ำคืน เธอเหม่อมองดวงจันทร์ที่สาดแสงลงมายังทุ่งนาไกลสุดลูกหูลูกตา เสียงเรไร ระงมเซ็งแซ่ ยิ่งทำให้ใจเธอเศร้าหมอง คิดว่าชีวิตคงไร้หนทาง แต่คนไทยเรานั้นมีคำกล่าวว่า ความมืดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือจุดเริ่มต้นของแสงสว่างที่สดใสที่สุด ยามว่าง แพรไหมมักจะช่วยคุณย่าทำขนมไทยโบราณที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน คุณย่าจะพิถีพิถันทุกขั้นตอน ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบสดใหม่จากท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกะทิหอมมันจากมะพร้าวที่ปลูกเอง น้ำตาลมะพร้าวบริสุทธิ์จากสวนตาล หรือข้าวเหนียวเขี้ยวงูเม็ดสวยที่เพิ่งเก็บเกี่ยว วันหนึ่ง ขณะที่แพรไหมกำลังปั้นข้าวเหนียวมูนมะม่วงกลิ่นหอมหวน เธอพลันคิดขึ้นได้ว่า ทำไมเราไม่ลองเอาขนมเหล่านี้ไปขายล่ะ ในตอนแรกมีเพียงความกล้าหาญเล็กๆ ที่ผลักดันให้เธอเริ่มต้น เธอใช้เงินเก็บก้อนสุดท้ายทำขนมใส่กระจาด หิ้วไปวางขายที่ตลาดนัดเล็กๆ ประจำหมู่บ้าน ทุกวันเธอจะตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง จุดเตาฟืน หุงข้าวเหนียว มูนกะทิ เคี่ยวหน้ากะทิอย่างตั้งใจ ทุกชิ้นขนมเต็มไปด้วยความหวังและความรัก จากเพียงคนสองคนที่แวะเวียนมาซื้อ เวลาผ่านไป ขนมหวานของแพรไหมก็เริ่มเป็นที่กล่าวขาน อร่อยนะแม่ค้า หอม หวาน มันกำลังดี รสชาติแบบนี้หากินยากแล้วนะ สมัยนี้ เสียงชื่นชมจากลูกค้าคือกำลังใจสำคัญ ลูกค้าบางคนจากอำเภอใกล้เคียง เริ่มเดินทางมาซื้อโดยเฉพาะ ร้านเล็กๆ ข้างตลาด จากเพิงง่ายๆ ก็เริ่มมีโต๊ะมีที่นั่ง แพรไหมใช้ชื่อร้านว่า ขนมจันทรสิริ ตามชื่อคุณย่าผู้เป็นแรงบันดาลใจ ความตั้งใจและความใส่ใจในคุณภาพทำให้ขนมจันทรสิริเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว ช่องทางออนไลน์ก็ช่วยส่งเสริมให้ขนมของแพรไหมเดินทางไปไกลกว่าที่เคย ฝากขายตามร้านค้าของฝาก แผงร้านใหญ่ในเมืองหลวง เสียงโทรศัพท์สั่งซื้อดังไม่ขาดสาย จากจุดเริ่มต้นที่คิดว่าชีวิตพัง แพรไหมกลับพบว่านั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ทุกวันนี้แพรไหมยังคงตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง กลิ่นหอมฟุ้งของขนมไทยยังคงอบอวลไปทั่วครัว เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของพนักงานในร้านคือภาพแห่งความสุข ธุรกิจเล็กๆ ที่เกิดจากหัวใจที่บอบช้ำในวันนั้น ได้เติบโตเป็นที่รู้จักและขายดีทั่วประเทศ กลายเป็นหนึ่งในตำนานที่ไม่เพียงแค่สร้างรายได้ แต่ยังคงรักษาและสืบทอดรสชาติขนมไทยโบราณ อันเป็นมรดกอันล้ำค่าให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป ไม่เพียงเท่านั้น เรื่องราวของแพรไหมยังเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด หากยังมีศรัทธาและความเพียรพยายาม แสงสว่างจะนำทางให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าเสมอ